สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันในประเด็นสำคัญที่หลายๆคนเคยได้ยินในหัวข้อที่บอกว่าพระเยซูไม่ได้มาสร้างศาสนาจริงหรือไม่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันวันนี้ พี่น้องที่อยากจะรับฟังคลิปอย่างต่อเนื่อง พี่น้องสามารถกดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ที่หน้าจอของท่านได้นะครับ เพื่อเวลาเรามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้รับฟังไปพร้อมกันนะครับ แล้ววันนี้อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้นะครับ พระเยซูไม่ได้มาสร้างศาสนาจริงหรือไม่ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยมาเกิดบนโลกนี้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วมาประกาศศาสนา ประกาศหลักคำสอนและหลักปฏิบัติตามกฎศาสนา จริง ๆ แล้วพระองค์ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะฮะพระองค์ไม่ได้มา ประกาศศาสนาหรือให้ทุกคนมาปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของศาสนานะครับ แล้วมันคืออะไรล่ะนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะแบ่งปันพี่น้องก่อนว่าศาสนาคืออะไรนั้นพี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าศาสนาคืออะไรตามนิยามนะครับ ศาสนาก็คือลัทธิความเชื่อพี่น้อง ศาสนาคือลัทธิความเชื่อของมนุษย์ และก็หลักปฏิบัติตามกฎศีลธรรม หรือพิธีกรรมต่างๆที่อยู่ในความเชื่อนั้นที่เขาเชื่อถือ ดังนั้นศาสนาคือการปฏิบัติตามลัทธิความเชื่อเชื่อตามลัทธินะที่เขาเชื่อและก็มีอะไรครับมีกฎปฏิบัติมีกฎปฏิบัติไม่พอแถมยังมีพิธีกรรมที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้นดังนั้นโดยสรุปนะครับศาสนาจะสรุปได้สามส่วนสามส่วนก็คือ หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อสองเป็นเรื่องของกฎปฏิบัติข้อปฏิบัติตามกฎศาสนาและสามคือมีส่วนของพิธีกรรมดังนั้นพูดถึงศาสนาในโลกนี้ก็จะมีสามหลักนี้หนึ่งก็คือหลักของความเชื่อสองหลักปฏิบัติตามกฎมีกฎต่างๆตามกฎศาสนาและก็คืออันที่สามก็คือพิธีกรรมที่สอดคล้องกับหลักความเชื่อของศาสนานั้นนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะพระเยซูมาทำในสิ่งที่แตกต่างและพระเยซูแตกต่างกับหลักศาสนามากเพราะพระเยซูไม่ได้มาประกาศศาสนาแต่ก่อนอื่นอยากจะให้พี่น้องเข้าใจลึกซึ้งกับกับข้อนี้ก่อนว่าศาสนาเนี่ยนะครับก็คือการปฏิบัติตามกฎเพื่อจะไปถึงมาตรฐานของศาสนานั้นได้นะครับศาสนาหลายคนปฏิบัติตามกฎศาสนาคือการใช้ความพยายามใช้ความสามารถให้ได้มากที่สุดเพื่อจะปฏิบัติตามกฎศาสนาให้ครบถ้วนทุกข้อแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาไม่ได้อยู่ที่ศาสนาปัญหาคืออยู่ที่มนุษย์เพราะมนุษย์มีความอ่อนแอและมีความจำกัดจึงไม่สามารถปฏิบัติตามกฎศาสนาได้ทุกข้อ ไม่ปฏิบัติตามกฎศาสนาได้ทุกข้อจึงตกมาตรฐานจึงตกอยู่ใต้อำนาจของบาปใครทำตามหลักศาสนาหลักศีลธรรมไม่ได้เขาก็เป็นคนบาปและบาปก็นำไปสู่ความตายดังนั้นคนที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาไม่ได้ เขาก็มีบาปและเมื่อเขามีบาปเขาต้องตกนรกทุกคนนี่คือความจริงที่เป็นหลักปฏิบัติของทุกศาสนาในโลกนี้นะครับ ที่เป็นหลักการนะครับแล้วเมื่อปฏิบัติตามกฎไม่ได้แน่นอนเขาก็ต้องอยู่ในนรกเขาต้องมีบาปเขาต้องรับผลของบาปและศาสนาไม่สามารถแก้ไขความผิดบาปได้ศาสนาไม่สามารถลบล้างความบาปได้ทำดีก็จะได้พระพรจากศาสนาก็จริงแต่ถ้าทำบาปทำเลวต้องได้รับผลบาปและ ผลดีไม่สามารถแก้ไขผลบาปได้ผลบาปนั้นต้องไปกินผลในนรกคือต้องตกนรกคนทำบาปต้องตกนรกทุกคนนี่คือความจริงดังนั้นศาสนาเป็นเหมือนเครื่องฉายเอ็กซเรย์ที่รู้ว่าเรามีข้อบกพร่องมีมะเร็งตรงไหนในร่างกายแต่เครื่องเอ็กซเรย์ไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับนั่นแหละคือความแตกต่างนะฮะนี่คือนี่คือหลักของศาสนาดังนั้นใครปฏิบัติตามกฎไม่ได้ก็ตกมาตรฐานและต้องรับผลของความบาปและไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้ซึ่งในพระคัมภีร์ได้บอกไว้และอธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับในกาลาเทียบทที่สองนะครับข้อสิบหกถึงยี่สิบ กาลาเทียบทที่สิบสองข้อสิบหกถึงยี่สิบได้บอกไว้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ กาลาเทียบทที่สองข้อสิบหกก่อนนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่า ยังรู้ว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเราเองก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์จึงถูกนับว่าชอบธรรมโดยความเชื่อในพระคริสต์ไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติเพราะว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้นไม่มีมนุษย์คนใดจะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลยพระวจนะตอนนี้อธิบายและบ่งบอกอย่างนี้บอกว่าไม่มีใครเลยที่จะเป็นคนที่บริสุทธิ์และไม่มีบาปโดยการประพฤติตามกฎศาสนาหรือกฎธรรมบัญญัติได้ไม่มีใครมนุษย์อ่อนแอมนุษย์ บกพร่องและไม่มีใครทำตามหลักปฏิบัติตามกฎศาสนาได้แต่มีเพียงทางเดียวคือโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราจึงถูกนับว่าเป็นคน ที่มีมาตรฐานโดยมาตรฐานของพระเยซูเราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่โดยการประพฤติตามกฎธรรมบัญญัติ เพราะว่าโดยกฎนั้นน่ะไม่มีใครและมนุษย์คนไหนในโลก ถูกนับว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบตามการปฏิบัติตามกฎได้เลยและก็ในข้อยี่สิบก็ได้บอกไว้ บอกว่า ในข้อยี่สิบนะครับบอกว่าข้าพเจ้าเองก็ไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าซึ่งชีวิต ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า อาจารย์เปาโลได้บอกในข้อนี้บอกว่า อาจารย์เปาโลเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปเขาได้ตายแล้วจากกฎศาสนาแต่เขาสามารถมีชีวิตได้เราสามารถมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นะโดยอะไรครับ โดยพระเยซูต่างหากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเราเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อเราศรัทธาในพระเยซูคริสต์ พระองค์จะสถิตในเราและพระองค์จะเป็นพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตร่วมกับเราอยู่ในเราดังนั้น พี่น้องครับ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นความสัมพันธ์ไม่ใช่การปฏิบัติตามกฎเพราะพระคัมภีร์บอกว่านะครับเมื่อเราเชื่อในพระเยซูพระคริสต์หรือพระเยซูจะทรงมีชีวิตอยู่ในเรา นะครับและดำเนินชีวิตอยู่ในเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับดังนั้นเราจึงดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อ ที่พระเยซูสถิตในเราและโดยพระเยซูคริสต์ที่ได้ตายไถ่บาปเรานั่นเองดังนั้น ผมจะแบ่งปันและสรุปประเด็นนี้ให้ชัดเจนว่าพระเยซูไม่ได้มาประกาศศาสนาและพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่กฎที่เราจะต้องทำตามแต่พระเยซูคริสต์คือความสัมพันธ์ดังนั้นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือความสัมพันธ์การที่เราไปมีความสัมพันธ์กับพระเยซูกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาพี่น้องเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยหัวใจที่รักพระองค์ ดังนั้นความเชื่อในพระเยซูคือความสัมพันธ์ที่ดำเนินชีวิตกับพระเยซูด้วยหัวใจที่เรารักพระองค์เพราะว่าพระองค์สำแดงความรักต่อเราก่อนเราจึงสามารถรักพระองค์ได้ดังนั้น ความเชื่อในพระเยซูเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเยซูดำเนินชีวิตกับพระเยซูวันต่อวันดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณของพระองค์วันต่อวัน ชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับเราใช้ชีวิตกับพระองค์พูดคุยกับพระองค์ด้วยความรัก เราดำเนินชีวิตกับพระองค์ด้วยความรักเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่กับเราเคียงข้างเราตลอดเวลา และเราสามารถพูดคุยกับเพื่อนคนนี้เราสามารถโต้ตอบเราสามารถปรึกษาเพื่อนคนนี้ได้และเพื่อนคนนี้พร้อมที่จะช่วยเหลือเราพี่น้องดังนั้นความเชื่อในพระเยซูเป็นความสัมพันธ์ครับ ที่พระเยซูคริสต์สถิตในเราผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์และพระองค์สถิตในเราเพื่อจะ นำเรานำทิศทางเราให้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยการที่พระองค์สำแดงโดยการที่พระองค์ตรัสกับเราบอกเราว่าเราควรทำอย่างไร โดยการที่พระองค์ทรงสำแดงความจริงความดีให้กับเรานะฮะดังนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตในเราต่างหากจะเป็นผู้ช่วยเราที่จะทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่ดีที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่พระองค์ให้เราทำดีตามความคิดว่า สิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีตามความคิดของเราไม่ใช่แต่พระวิญญาณของพระเยซูจะช่วยเราในการดำเนินชีวิตเมื่อเราเชื่อในพระองค์นะครับ พระวิญญาณของพระเยซูจะช่วยเราให้เราเดินดำเนินชีวิตให้เราทำดีตามสิ่งที่พระองค์ได้กำหนดไว้ ตามสิ่งที่พระองค์ได้กำหนดไว้นะครับมีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกไว้นะครับในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบได้บอกเรื่องนี้ไว้ด้วยความเข้าใจอย่างชัดเจนอีกหนึ่งประเด็นเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบบอกว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณโดยทางความเชื่อความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเราได้รับความรอดคือรอดจากอำนาจของบาปรอดจากการพิพากษาการตกนรกรอดจากคำแช่งสาปต่างๆการเวียนว่ายตายเกิดรอดจากอำนาจต่างๆที่ถ่วงรั้งและครอบงำชีวิตของเราเราได้รับความรอดแล้วโดยทางความเชื่อที่มีในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ เป็นความสามารถที่เราจะต้องพยายามปฏิบัติ นะครับแต่เป็นของประทานเป็นพระคุณเป็นพระเมตตาของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับเราฟรีๆด้วยความรัก ดังนั้นเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์สร้างขึ้น คนที่เชื่อในพระเยซูคือคนที่มีความสัมพันธ์คนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเขาจะดำเนินชีวิต พระวิญญาณจะเปลี่ยนแปลงเขาและจะนำเขานะครับในข้อที่สิบบอกว่าเพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้เราทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม เราไม่ได้พยายามทำดีตามไอเดียตามมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมตามหลักศาสนานะครับแต่เราทำความดีตามอะไรครับตามสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมและกำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เราดำเนินตาม เราทำความดีตามที่พระวิญญาณได้กำหนดตามที่พระเจ้าได้กำหนดตามการทรงนำของพระวิญญาณและการช่วยเหลือของพระองค์ให้เราสามารถทำตามสิ่งดีที่พระเจ้ากำหนดให้กับเราได้ ไม่ใช่การทำดีตามไอเดียของเรา ตามหลักศาสนาไม่ใช่แต่เราทำดีตามสิ่งที่พระวิญญาณบอกเราตามที่พระวิญญาณนำเราในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเจาะจง หลายคนเป็นคริสเตียนไม่เข้าใจเราต้องทำดีทำดีทำดีตามไอเดียของเราตามมาตรฐานของโลกตามระบบของศาสนา ไม่ใช่ครับเราทำความดีตามการสำแดงของพระวิญญาณที่พระวิญญาณให้เราทำเพราะพระวิญญาณจะสำแดงสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านี่แหละคือความเชื่อในพระเยซูคริสต์สรุปนะครับความเชื่อในพระเยซูคริสต์คือการที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่สร้างเรามาคือพระเยซูคริสต์ มีความสัมพันธ์ พูดคุย รู้จักกันรู้จักนิสัยใจคอและดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์ ร่วมกันกับพระองค์และเราได้รับการช่วยเหลือจากพระวิญญาณของพระองค์ให้เราทำสิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ย ทำได้ พระวิญญาณจะช่วยให้เราทำสิ่งที่เราทำไม่ได้พระองค์จะช่วยให้เราทำได้ พระเยซูอยากให้เรารักศัตรูใช่ไหมถ้าเราทำตามด้วยความสามารถของเราเราทำไม่ได้หรอกครับเราชนะใจตัวเองไม่ได้แต่ถ้าเราเชื่อในพระเยซูพระวิญญาณของพระเยซูที่อยู่ในเราหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เรานะฮะช่วยเปลี่ยนแปลงหัวใจของเราช่วยทำให้เรามีกำลังที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเยซูคือการที่เรารักศัตรูพระองค์จะช่วยเปลี่ยนแปลงหัวใจและให้กำลังที่จะทำตาม ในกฎหรือไม่ใช่กฎนะครับคือทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เรารักได้แม้กระทั่งศัตรู เราจะรักศัตรูได้โดยการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราให้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า โดยที่เราไม่ใช่ เราไม่ต้อง ใช้ความพยายามของเราที่จะทำที่จะปล้ำสู้ที่จะชนะด้วยตัวเองที่จะจะต้องตะเกียกตะกายทำทำตามมาตรฐานเราทำไม่ได้ถ้าไม่มีพระวิญญาณของพระเยซูช่วย ดังนั้นพระองค์เป็นพระเจ้า ที่สถิตในเรา เมื่อเราเชื่อในพระองค์และรักพระองค์ สถิตในเราแล้วผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์นี้แหละจะมีความสัมพันธ์กับเรา จะนำเราจะบอกเราจะปกป้องเรา นะฮะจะสอนเราจะเตือนเราจะนำทางเรา ผ่านรูปแบบการรูปแบบการนำของพระองค์แตกต่างมาก ในหลายหลากหลายวิธีผมก็คงไม่มีเวลาจะอธิบายในคลิปนี้ พระวิญญาณจะนำเราให้ทำสิ่งดีตามหัวใจของพระบิดาที่พระบิดากำหนดไว้เพื่อจะให้เราทำนี่แหละคือความสัมพันธ์พระเยซูไม่ใช่ มาสร้างศาสนาและพระเยซูไม่ใช่เป็นการปฏิบัติตามกฎหรือตามหลักของศาสนาแต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยหัวใจที่เรารักพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่ฟังคลิปนี้ที่เขาจะมีความสัมพันธ์ที่ท่านจะมีความสัมพันธ์กับพระเยซู อยู่กับท่านที่เป็นพระเจ้าที่อยู่กับท่านที่รักท่านและท่านจะมีหัวใจแบบพระเยซูท่านจะทำสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่าน เคยทำไม่ได้และพระองค์จะช่วยให้ท่านทำได้ก็คือทำตามสิ่งดีทำตามเสียงของพระองค์ และท่านจะรู้ว่านี่แหละคือชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อเราเดินตามพระเยซูคริสต์เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ และเดินตามพระองค์ตามการสำแดงการนำตามเสียงของพระวิญญาณที่ได้บอกกับเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ